คือคำถามที่ว่า EF คืออะไรเนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆ คนคงอยากจะทราบอยู่แล้วนะครับ เพราะว่า EF จริง ๆ เนี่ยมันไม่ใช่คำใหม่นะครับ มันเป็นคำที่มีมานานแล้ว เวลาที่เขาต้องการจะพูดถึงการทำงานที่เป็นกระบวนการคิดเฉพาะของมนุษย์นะครับ เช่นเรื่องของการวางแผนการตัดสินใจนะครับ หรือการควบคุมอารมณ์การควบคุมพฤติกรรมต่างเนี่ยเราก็จะเรียกรวมๆกันว่า EF EF เนี่ยปัจจุบันยังไม่มีเป็นลักษณะของตัวนิยามอย่างชัดเจนนะครับว่าตัวมันเองเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้าง งานที่เราได้มาส่วนใหญ่ก็เป็นผลจากกลุ่มวิจัยหลัก ๆ ที่เขาทำเรื่องนี้ แต่อย่างไรก็ดีเนี่ยทุกๆ คนมองเหมือนกันว่า EF มันจะประกอบไปด้วยองค์ประกอบเขาเรียกว่าองค์ประกอบพื้นฐาน หรือองค์ประกอบหลักจะประกอบไปด้วยเรื่องของความจำขณะทำงาน อันที่ 2 เรื่องของการยับยั้งตัวเองนะครับและอันที่ 3 ก็เป็นเรื่องของความยืดหยุ่นในกระบวนการคิด EF เนี่ยก็ทำหน้าที่เหมือนกับว่ามันจะเป็นตัวที่จะไปควบคุมและจัดการกระบวนการเหล่านี้เนี่ยให้มันเกิดขึ้นอย่างเหมาะสมและก็ต่อเนื่องจนกระทั่งงานนั้นสำเร็จ เพราะฉะนั้น keyword ของคำว่า EF เนี่ยอยู่ที่เรื่องของการควบคุมแล้วก็การจัดการ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือทำให้กิจกรรมนั้นสำเร็จตามที่เราตั้งใจเอาไว้ เช่น เรากำลังจะก่อปราสาททรายขึ้นมา เราก็ต้องมีการใช้สมองในกระบวนการที่จะวางแผนเรื่องของการคิดวิเคราะห์ แล้วก็มีสมาธิจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น คำถามก็คือว่า EF กับพวกสารพัด Q เหมือนกันหรือเปล่า ต้องเรียนอย่างนี้ว่าตัว EF เองเนี่ยเป็นเรื่องของกระบวนการของสมอง แต่ตัวพวกสารพัด Q เนี่ยเป็นเรื่องของการประเมินผลในแง่ของการทำงาน ถ้าเราจะประเมินผลในแง่ของการวัดความเฉลียวฉลาดในการเรียนก็ใช้ IQ คนที่มี IQ ดีมีโอกาสประสบความสำเร็จในการเรียนเยอะ ถ้าต้องการจะวัดความสามารถในการควบคุมอารมณ์นะครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของตัว EQ คนที่มี EQ ดีก็สามารถทำงานร่วมกับคนอื่นได้ดี เพราะว่าควบคุมอารมณ์ได้เก่ง ถ้าเป็นวัดเรื่องของความสามารถในการเข้าสู่สังคมนะครับ ก็จะเป็นพวก SQ คนที่มี SQ ดีก็มักจะเป็นคนที่เป็นผู้นำนะครับ หรือมีโอกาสที่จะพัฒนาในแง่ของการสร้างทีมเวิร์กต่างๆ ได้ดี พวกนั้นก็เหมือนกับต้องมีตัวเป็นเครื่องมือในการที่จะไปประเมินออกมาอะไรแบบนี้เป็นต้น ซึ่งก็แน่นอนครับว่าแต่ละอันก็เป็นข้อดี เราจะพบว่าคนไทยของเราเนี่ยเก่งนะครับ ไปโอลิมปิกก็ได้เหรียญทองกันเยอะแยะ แต่สิ่งที่เราขาดไปอันหนึ่งก็คือ เราขาดทักษะในการประยุกต์เอาความรู้ทางทฤษฎีเนี่ยไปใช้ให้เกิดประโยชน์ทางปฏิบัติจริง ๆ ซึ่ง EF นะครับมันมาตอบโจทย์ตรงนี้ เพราะ EF เนี่ยมันจะมีส่วนหนึ่งที่เป็น EF ขั้นสูง ซึ่งจะเกี่ยวเรื่องของทักษะในการปฏิบัติด้วย นั่นแปลว่าถ้าเกิดเขามี IQ ดีอยู่แล้วเนี่ย และเขามี EF เขาสามารถเอาความรู้ตรงนี้เนี่ยไปประยุกต์ใช้ไว้ปรับเปลี่ยนให้กับเหมาะสมในสถานการณ์ พูดได้ง่ายเหมือนกับความรู้บางอย่างที่เขารู้แล้วก็เป็นแค่ข้อเท็จจริง แต่เขาเอาข้อเท็จจริงตรงนี้มาสามารถสร้างออกมาเป็นนวัตกรรม เพราะฉะนั้นเรื่องของ EF เรื่องของ IQ เนี่ยนะครับมันเป็นเรื่องที่ใกล้เคียงกันแต่ไม่ได้เหมือนกัน พวก Q ทั้งหลายจะเน้นเรื่องของการประเมิน แต่เรื่องของ EF เนี่ยจะเน้นเรื่องของกระบวนการ ซึ่งมันจะเป็นสิ่งที่จะไปเสริมนะครับให้คนคนนั้นเนี่ยหรือว่าโดดเด่นขึ้นมา
อุปกรณ์และวิธีทำสื่อนะคะ สื่อด้านที่ 9 ด้านการมุ่งสู่เป้าหมาย อุปกรณ์ที่ใช้ก็คือ กระดาษเทาขาวนะคะ เมจิกสีต่างๆ ดินสอ ไม้บรรทัด ยางลบ สติกเกอร์ใสค่ะ มาดูวิธีการทำต่อเลยนะคะ วิธีแรกก็คือ วัดช่องนะคะ ให้มีขนาดเท่ากันทั้งหมด 100 ช่องค่ะ ตีตาราง แล้วก็เขียนตัวเลขลงไปนะคะ เลข 1 ถึงเลข 100 เสร็จแล้วก็มาวาดภาพบันไดนะคะ ต่อมา ขั้นตอนการลงสีค่ะ เราจะใช้สีไม้นะคะ ในการลงสี เริ่มจากการลงสีที่ขอบก่อน เสร็จแล้วก็ไปลงสีในช่องสีในช่องต่างๆนะคะ ให้ครบ 100 ช่อง ต่อมาเราจะทำตัวเดินนะคะ ตัวเดินก็ได้มาจาก นี่ค่ะ โมเดลกระดาษใน Pinterest นะคะ เราหาตัวโมเดลมา ชอบภาพไหนก็ปริ้นมาเลยค่ะ ปริ้นออกมาเสร็จแล้วก็เคลือบด้วย แผ่นพลาสติกใสนะคะ เสร็จแล้วก็นำมาตัดค่ะ ตัดเสร็จก็ประกอบให้เป็นตัวโมเดลนะคะ เราก็จะได้ภาพสื่อแบบนี้ค่ะ จะมีสื่อที่เป็นตัวตารางเลข ตัวลูกเต๋าที่ทำมาจากกล่องนะคะ แล้วห่อด้วยกระดาษสี ทำลูกเต๋าด้วยปากกาเมจิกนะคะ จุดแต่ละด้านตั้งแต่1จุดถึง6จุดนะคะ แล้วก็มีตัวเดินที่เป็นรูปแมวแล้วก็พี่ยีราฟ ต่อไป เรามาเริ่ม ดูวิธีการเล่นกันเลยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูนาจะมาเสนอสื่อ EF นะคะ EF คือ Executive Function การฝึกทักษะสมองเพื่อให้เด็กมีสมาธินะคะ ในหัวข้อเรื่องการมุ่งสู่เป้าหมาย ภาษาอังกฤษ เรียกว่า Goal Persistence นะคะ คุณนาในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นกระดานบันไดงูนะคะ ฝึกเรื่องการวางเป้าหมาย การมุ่งสู่เป้าหมายนะคะ ก็จะเป็นตารางช่อง1ถึง100 วิธีการเล่นนะคะ จะเล่น1คนหรือ2คน จะเล่น1คนไม่ได้นะคะ ต้องเล่น2คนขึ้นไปนะคะ วิธีการเล่นก็กลางกระดานแบบนี้นะคะ ตั้งแต่2คนนะคะ วิธีการเล่นก็คือเราจะมีลูกเต๋า1ลูกนะคะ ลำดับแรกก็คือให้ผู้เล่นเป่ายิงฉุบกัน ใครชนะมีสิทธิ์ได้เลือกตัวเล่นนะคะ ตัวผู้เล่นก็จะมี น้องแมวกับพี่ยีราฟนะคะ คนที่ชนะก็มีสิทธิ์ได้เลือกก่อน แล้วก็ได้มีสิทธิ์ ได้เดินก่อนนะคะ วิธีการเล่นก็คือทอยลูกเต๋า อย่างอันนี้นะคะทอยออกมาแล้วได้ลูกเต๋าทั้งหมด4จุด 1 2 3 4 นะคะ จุดเริ่มต้นก็จะอยู่ตรงที่1นะคะ แล้วก็นับเลย 1 2 3 4 ผู้เล่นคนต่อมา ก็ทอยต่อนะคะ ผู้เล่นคนต่อมา ได้3จุด 1 2 3ผู้เล่นคนที่2ก็เดินนะคะ 1 2 3 ในกรณีที่ สมมุติว่าเด็กๆตกไปอยู่ที่ตัว มินนี่เมาส์ตรงนี้นะคะเลข 13 มินนี่ตรงนี้ เด็กๆก็จะมีสิทธิ์หยิบการ์ดคำถาม 1 ใบนะคะ เมื่อหยิบการ์ดคำถามแล้วเมื่อเด็กๆตอบได้ เด็กๆก็จะมีสิทธิ์ได้เดินอีก 1 แต้มนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอบไม่ถูกเด็กๆก็ต้องอยู่ที่เดิม นะคะ พอจุดสุดท้ายจุดจบก็จะอยู่ที่เลข 100 เป้าหมายของเด็กๆก็จะอยู่ที่เลข 100 นะคะ ผู้ใดมาถึงก่อนคนนั้นก็จะเป็นผู้ชนะนะคะ แต่คนใดแพ้ก็เล่นต่อจนจบจนถึง 100 นะคะ ใน EF Executive Function ตัวนี้นะคะ จะมุ่งเน้นให้นักเรียนมุ่งสู่เป้าหมายนะคะ มีความภาคเพียร และมีความมุ่งสู่เป้าหมายที่เส้นชัยได้ ในระหว่างในการเล่นเกมอาจเจออุปสรรคหรือเจอข้อคำถามมากมาย เมื่อเด็กๆสามารถตอบคำถามได้แล้ว เด็กๆก็สามารถเดินทางไปสู่จุดมุ่งหมายปลายทางได้นะคะ วันนี้คุณครูขอจบคลิปนำเสนอสื่อ EF Executive Function ในหัวข้อเรื่องการมุ่งสู่เป้าหมายเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ